จากสูตรแหนมกระดูกอ่อนทอดพริกกระเทียม ทอดร้อนๆราดข้าวสวยฟินๆจุกๆเลยจ้า ทำง่ายมากใช้ส่วนผสมแค่ไม่กี่อย่าง เตรียมส่วนผสมเสร็จแล้วก็ไปเริ่มทำแหนมหมูกันค่ะ ผสมข้าวสวย กระเทียม ผงปรุงรส แล้วก็ดอกเกลือ จากนั้นใช้มือคลุกส่วนผสมนวดให้ผสมกันแบบนี้เลยนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันหมดแล้ว จากนั้นก็ใส่กระดูกอ่อนหมูหรือว่าใบพายแก้วลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้มือนวดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง กระดูกหมูเราจะเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ พอนวดส่วนผสมจนเข้ากันเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็จะนำเขาไปตักใส่ถุง วันนี้แพรใช้เป็นถุงเบอร์ 4.5 คูณ 7 นะคะ ใส่เข้าไปให้แน่นๆ บีบไล่ฟองอากาศ จากนั้นใช้ยางหนังสติ๊กรัดให้แน่นแบบนี้เลย แล้วก็หมักทิ้งไว้นอกตู้เย็นประมาณ 2-3 วัน ก่อนนำมาทอดค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันรอให้ร้อนแล้วใส่แหนมกระดูกอ่อนลงไปนะคะ แล้วใช้ตะหลิวช่วยกดบี้ส่วนผสมให้กระจายตัว ใช้ตะหลิวคอยช่วยคนแล้วก็พลิกกลับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนพอหมูในกระทะเริ่มสุก เราก็ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้กระจายตัวกันอีกครั้ง จากนั้นใส่พริกขี้หนูสวนลงไป แล้วก็คอยทอดแหนมหมูไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาเปลี่ยนสีออกเป็นสีน้ำตาลค่ะ พอแหนมหมูสุกได้ที่นะคะ แล้วเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้ว เราก็ใช้กระชอนตักส่วนผสมขึ้นมาสะเด็ดน้ำมัน แล้วก็ราดลงบนข้าวสวยร้อนๆได้เลย น่ากินมากเลยทุกคน ลองไปทำกันดูนะคะ แหนมหมูรสชาติเปรี้ยวกำลังดี อร่อยกระดูกไม่เยอะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ